ไม่เป็นไรสงสัยให้เขาซ้ายเลยผมจะมาค้นตรงนี้ ชิดซ้ายหนะครับบอกดิ ชิดซ้ายเลย
เดี๋ยวพี่ที่พักครับ
สองคันแหกไปคันนี้คนหนึ่ง โยนมานี่โยนมา เอ้าแหกไปคันหนึ่งมาสองคันแหกไปคันหนึ่งเอ้ามานั้นเอ้า
อะไรมันรถเครื่อง ไป ใจเย็นครับ
เครื่องดับเครื่อง
ครับ
ไอวิดีโอไว้ ไอ้หนูแหกด่านนะ
ครับทำไมครับ
นี่ทำไม
ไม่ทำแล้วดึงกุญแจผมได้เหรอครับเนี่ย
นี่ทำไม
ดึงกุญแจผมได้
ตอบก่อนนี่ทำไม
เปล่าครับผมขี่รถเล่นเฉย
ขี่รถเล่นอะไรนี่ด่านน้อง
มือมันสั่นนะครับ
ลงจากรถลงจากรถก่อน
ใจเย็นใจเย็น
ลงจากรถ
ใจเย็นใจเย็น
ดึงกุญแจผมได้เหรอครับ
ยึดไว้เฉยเพราะว่าเองแหกด่าน เองทำผิดกฎแล้วไงเองแหกด่านเองต้องใส่นะอ้าวจอดรถก่อน
ไปเที่ยวอ่ะ
เรียกมา
ผมจะไปเที่ยวอ่ะ พี่
เฉยก่อนไอ้หนุ่มอยู่เฉยก่อน
พี่
พี่มีอะไรนะ
ผมพี่ยัดอะไรผมเนี่ย
มีนะเดี๋ยวคนตัวนะ
ขอคนตัวนะ
ครับ
ขอคนตัวนะ
คนที่คู่
คนเลยคนเลย
คนคนหนึ่ง
เฮ้ยผมจะไปเที่ยวผมจะไปตามเพื่อนผมอ่ะตามเพื่อนผม โอ้โห เพื่อนผมไปนู่นแล้วว่ะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ นั่งเว้ย เรียกคนคนทีละคน
คนนี้ลุกคนนี้ลุก ตามเพื่อนอ่ะ แยกขาแยกขาแยกขา แยกขา
ใส่อะไรเนี่ย คอมแบทเหรอ
แต่กินไหมครับ ไปนู่นน่ะไปตามเพื่อนตามเพื่อนโอ้โห
แต่ก็ดี
เราทำการตรวจค้นนะครับเพื่อเป็นมาตรการของตำรวจนะครับ
นั่งนั่งนั่ง
นั่งไหนครับนั่งไหนครับ
นี่ผมลุกลงเองนั่งลงนั่งลง
ผมไม่มีอะไรนะครับครับ มีอะไรคนอ่ะ มันมีได้บอ
ต้องค้นนะ
มีอะไรคน
ไม่มีครับไม่มีครับแจ้งหายแจ้งอะไรบอกกันเนี่ย
ต่อแต่บอกได้
ลงสำเนาเอกสารมีไหมเนี่ยใครเป็นเจ้าของกันเนี่ย
ผม
มีเอกสารให้ดูไหมว่ายืนยันไหมว่าเป็นเจ้าของจริงมีไหม เฮ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไร ผมไม่เคยขี่ตัวนี้เหมือนกันขี่แต่เว็บ
ครับตัวนะเอามือไว้บนอ่ะ อย่างนี้ไว้อย่างนี้
เดี๋ยวนี่ไงผมต้องในเกงในอ่ะ
มีอาวุธไหมเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไปเที่ยวไหนเนี่ย
แล้วเจอแล้วก็แจ้งสิทธิ์ผู้คุมตัวไป
นี่ไปเที่ยวไหนเนี่ย
ครับ ไปว่าไกลกังวลนะ
แจ๊ ฟิวแจ้งข้อ95เลย
ถูกจับข้อหา
ข้อหาอะไรครับ
มีอาวุธ
ขัดขวาง
เฮ้ย
ข้าวครับ
ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน
เจออะไรไหมเจออะไรไหมนี่มีใบขับขี่ไหม
ขับ
ไม่มีครับ
ไม่มีสอง
ขับรถสวิสวัสด
ขับรถสวิสวัสด3ไม่มีใบขับขี่2นะแล้วก็
ขนให้หมดนะ
พยายามหนี ในการจับกุมของเจ้าหน้าที่อีกนี่3ข้อหาแล้วนะเราเปิดที่เจออะไรไหม ดื่มมาไหมเนี่ย
ไม่ดื่มครับ
ไม่ดื่มทำไมเมื่อกี้ขับรถสวิสวัสดรู้ไหมชนตำรวจเมื่อกี้
ตกใจครับตกใจครับ
ตกใจโอเค
ป
อันนี้ยาอะไรเนี่ย
ยาแก้อักเสบครับ
จริงเปล่าใช่เปล่ากินมานานยัง
นานแล้วครับ
เมื่อกี้ติดต่อกันไม่ดีนะ
ครับ
ถ้าเป็นยาก็โอเคไม่มีอะไร
จับเลยจับเลยแจ้งสิทธิ์แจ้งสิทธิ์
หลักนะเราอะโดนข้อหาแน่ๆเลยอะขัดขวางการจับของเจ้าหน้าที่หนึ่งข้อหาเลยนะครับ แล้วเราอะ อันนี้มันเป็นโทษหนักแน่นอน
นี่ของพี่ครับน้อง
ส่วนโทษของเราอะเรามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะถ้าของคุณอะอาจใช้ เป็นการพิจารณาคดีได้คุณมีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้ทนายหรือไว้วางใจทนายที่ให้ทราบได้นะเราสามารถแจ้งญาติหรือคนที่ไว้ใจให้ทราบได้เมื่อกี้ตอนที่จับกุมอะไรมาเราไม่ได้รับบาดเจ็บตัวไหนใช่ไหม
ไม่ได้รับครับ
โอเคครับเดี๋ยวคุมตัวไปหาพนักงานสอบสวนนะ
คนนี้โดนมา
พี่มิวครับ
เฮ้ยคนรถชน ยังไม่ค้นเลย
คนรถเลย
นี่มาคนรถผมก็ไม่ได้ใส่นะครับ
อะไรผมไม่ได้มีครับนี่คนนี้คนขับนี่ไหนใครเจ้าของรถบ้านไม่มีตังค์ครับ อะไรครับเนี่ยโหคุณเนื้อคนเนื้อเกินเชิญ
เพื่อนมีอะไรครับ
เมื่อกี้ที่เขาไม่เถียงนะ
พันหนึ่งมันเยอะไป
คุณมีอาการนะคุณมีอาการนะ ไม่มีอะไรเท่ากันหรอกถ้าเถียงเนี่ยโดนเลย อย่ามีอาการนะครับอย่ามีอาการ
จะเต็มที่แล้วผมก็ช่วยเต็มที่แล้ว
ไม่ให้เคสเขาแล้วแต่คุณจะให้เคสเรา
ยิ้ม ตลกตลกอ่ะ
เอายิ้ม
โอ้แบบตลกแบบเสียแท้
ทำงานลง story แล้วแต่ทำไม่ได้
อันนี้ชุด อะไร
ครับผม ถามคุณขาครับ เฮ้ยแล้วไม่ใช่เหรอเราไม่
เดี๋ยวค่อยใส่
ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่เฮ้ยเราก็ต้องไอตัวนี้ต้องถอดเกงด้วยเพื่อ
เบื้องหลังเบื้องหลังเดี๋ยวจะไปทำเบื้องหลัง